ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนเล่นกิจกรรม Puzzle เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันที่ 7 นะครับ ซึ่งข้อมูลนะครับตรงนี้ก็ได้มาจากในกลุ่ม Onmyoji Thailand เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งแอดมินเป็นคนลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับข้อมูลนะฮะไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับด่านแรกนะครับผ่านยังไงเล่นยังไงเดี๋ยวเล่นตามได้เลยนะ สำหรับด่านแรกนะครับมาถึงนะครับก็ให้น้องอีกาเนี่ยใช้ skill ที่ 3 ให้กับอาชูราได้เลยนะครับอาชูราจะได้อึดๆหน่อยแล้วก็มี damage เพิ่มขึ้นนะครับ จากนั้นให้โอเทงูเป่าได้เลยนะครับ ด้วยท่าที่ 3 แบบนี้เลยนะฮะต่อไปนะครับให้ฮันเนียนะครับใช้ skill ที่ 2 ในการเปิดเขตนะครับ อีกฝ่ายจะได้ใช้มิตามะหรือว่า passive ไม่ได้นะฮะ เราก็จะไม่โดน stun อย่างนี้นี่เอง อุ้ยมีเบิ้ลด้วยอ่ะ ต่อไปก็อาชูล่าเป่าได้เลยนะครับ ตุ้มหาย เรียบร้อยนะครับ ชนะแล้ว ต่อไปนะครับด่านที่ 2 นะครับ อันนี้ด่านแรกเดี๋ยวขอไปด่านที่ 2 แป๊บนึงนะฮะ ลืมกด <laughs> มาด่านที่ 2 นะครับ ด่านที่ 2 ก็ไม่ค่อยยากมากนะ มาถึงนะครับ เพิ่มไฟไว้ก่อนเลยเนาะสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็อาชูล่ากระโดด ตุ้ม โอเคนะครับ แล้วก็ให้พ่องูใช้ท่าที่ 2 นะครับ โยน turn ให้กับไทชะนะครับ เราก็จะไทชะควบคุม อิบารากิตัวขวาสุดเลยนะครับ แล้วก็ใช้ท่าที่ 3 ตีที่ไทชะได้เลยเพราะเป็นอมตะแล้วนะครับ damage ไม่เข้านะครับ เสร็จแล้วก็โยน turn ให้กับอาชูล่า ไม่ใช่อาชูล่าดิไทชะต่อนะครับ เพื่อไทชะจะได้เอา skill ควบคุมไปควบคุมอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทีมเราโดน damage ไม่ได้เลยนะ ไม่งั้นตายหมู่แน่นะครับ ตีธรรมดาไปที่ไทชะก่อนนะครับ แล้วก็เอาน้องข้างงูโยนให้ต่อนะครับ เปลี่ยนตัวคุมไปเรื่อยๆนะครับ คุมไปนะครับ ดูดเลือดดูดเลือด ตีธรรมดา มับหนึ่งทีนะครับ บัฟไฟสักนิดนึง แล้วก็อาชูล่ากระโดด ตุ้มหายเรียบร้อยนะครับ โอเคชนะละนะฮะ ต่อไปนะครับด่านที่ 3 ไปลองดูกัน สำหรับด่านนี้จะรู้สึกว่ายากนิดนึงนะฮะ เกือบตายนะครับ มาถึงนะครับใช้ skill ควบคุมเอ็นมาก่อนเลยนะฮะ มับเข้าไป แล้วก็ให้เอ็นมาใช้ skill 3ใส่ไทชะเลยนะครับ ปุ้ม เพราะว่าถ้าเกิดใช้ skill CC ใส่ไทชะตอนที่มีดอกบัวอยู่เนี่ย ไทชะมันจะยกเลิกนะครับ แล้วก็โจมตีกลับนะครับ เสร็จแล้วก็โยน turn ให้ไทชะต่อนะครับ ไปคุมโมบาต่อนะครับปึ๊บ ให้โมบานะครับ ใช้ skill ที่2นะครับ ใส่ไทชะเหมือนเดิม เปี้ยง เห็นปะดอกบัวหายมันก็จะโจมตีกลับเหมือนเดิมนะครับ อุ้ยโดนตีเกือบตาย ตายไหมเนี่ย โอ้โหเกือบตายเลยนะฮะ ต่อไปนะครับ ให้น้องอีกาโยน skill 3ให้กับโยคินชิ นะฮะ แล้วก็โยคินชิเนี่ยใช้ skill 2ให้ไทชะต่อ นะครับ แล้วก็คุมน้องปลาหน่อยปึ๊บ buff ไป buff ไปนะครับ ตุ้ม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 เกือบตาย อาชูร่ากระโดดอีกทีนึงได้ไหม กระโดดอีกทีนึงหรือมันจะตาย น่าจะตายนะ ตีธรรมดา แปะหนึ่ง ตีไปหนึ่งที แปะ ตีธรรมดานะฮะ ต่อไปนะครับ โยนให้ได้ฉากเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ควบคุมเอ็นมะ ตรงนี้นะครับ สุดยอดเลยครับ แล้วก็ใช้เอ็นมาใช้ skill ใส่เหมือนเดิม ตอนนี้มีดอกบัวใช่ไหมมีดอกบัวนะฮะ ใส่ได้ฉะ ตุ้ม สุดยอดครับ เสร็จแล้วก็ตีไปได้เลย จะตายไหมเนี่ย เหตุผลที่ว่าทำไมนะครับ เพราะว่า ถ้าหากว่า ถ้าเราใช้อาชูร่าโจมตีด้วยท่า3ไปเนี่ย คิโดมันจะอยู่ในโหมดเขาเรียกว่าโหมด แปลงร่างนะครับ อุ๊ย ยิ่งโหมดแปลงร่างเนี่ยมันจะมี skill ที่โจมตีเราค่อนข้างแรงนะ ครับ ใช้ skill 3โจมตีได้เลย ตุ้ม ตายปะไม่ตาย ฟื้นขึ้นมา มันฟื้นขึ้นมาเหมือนเดิม อันนี้ ไหนลองตีธรรมดาไปก่อนได้ไหม ถ้าเกิดว่า โจมตีธรรมดานะครับ แต่เหลือตั้งหลาย turn เนี่ย ไทชะ อาชูล่า โจมตีไปครับ 19 turn ละ โดด ตุ้ม เรียบร้อยนะครับ หมด turn พอดีนะครับ โอเคก็ จบแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ผ่านทุกด่านนะครับสำหรับด่านอื่นๆ ก็สามารถไปย้อนดูได้นะ ผมลงไว้ให้ทุกวันเลยนะครับสำหรับใครที่ยังเล่นด่านไหนไม่ผ่าน ก็ไปเล่นตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวละบ๊ายบาย สวัสดีครับ